เดี๋ยวขออนุญาตถอดหมวกนะครับ เอฟ ซี นะครับ ทีนี้นะครับอาตมาภาพจะมาให้ดูเส้นเกี่ยวกับกากบาทในลายมือนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นโชคบางคนก็บอกว่าเป็นความสำเร็จนะครับมันก็เป็นได้ทั้งสองอย่างกากบาทมันจะอยู่บนเรือนะครับ คือมันอยู่บนเรือแล้วมันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีคือว่าในอนาคต เราจะเดินทางไป เจรจาสื่อสารกับใครเจรจาติดต่อค้าขาย หรือจะเดินทางไปพบปะนายทุนจะลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยถ้ามีกากบาทขึ้นในระยะเดือนนั้นๆจะเป็นอะไรที่เป็นมงคลมากคือคำพูดวาจาที่มันออกจากปากเราเนี่ย มันจะศักดิ์สิทธิ์พอมันเกิดความศักดิ์สิทธิ์มันก็จะเกิดความน่าเชื่อถือคล้ายๆว่ากากบาทบางคนก็มองเป็น sixth sense ก็ได้ มองเป็นจิตสัมผัสมองเป็นนั่นเป็นนี่คือว่าการรู้เห็น ในอนาคตอะไรอย่างนี้ถ้าเขารู้เห็นเขาก็ย่อมจะเจอแนวทางที่จะพัฒนาต่อยอดไปสู่ความสำเร็จได้อะไรอย่างนี้นี่คือความหมายของกากบาทในลายมือ